มีเหรียญพ่อแม่ครูอาจารย์เราก็เอาไว้กราบไว้ไหว้ของเรา นี่มีเหรียญหลวงปู่มั่นเหรียญหลวงปู่ฟั่นเหรียญหลวงปู่ หลวงตาหลวงปู่ชอบหลวงอะไรนี่เราก็เอาไว้กราบไว้ไหว้บนหิ้งพระ เราก็ไม่ได้ เอาไปที่บอกว่าแฝนคอเพื่อไปเป็นเครื่องรางของขลังอะไรเราไม่ได้คิดอย่างนั้น แปลกนะความคิดหลวงปู่จะไม่เหมือนหมู่นะ ไปไหนมาไหนนี่เราก็ไม่ค่อยได้สนใจกับหมู่กับพวกเพราะเราเชื่อกรรมที่เป็นของกรรมตายไหนก็คือจบไม่เป็นฆราวาสโน่น ไปเที่ยวงานไปเที่ยวอะไรตามปฏิประชาคนนม ส่วนมากก็จะหลบไปคนเดียว ไม่ค่อยเอาหมู่ไม่ค่อยเอาพวกนานๆที่เราจะเอาหมู่เอาพวกไปส่วนมากไปคนเดียวปั๊บได้แหละ อืมไปแล้ว บางทีถ้าเดินก็เดินลัดทุ่งลัดอะไรไปสมัยก่อนนี่คนหนุ่มนี่ เดินเก่งนี่เรานี่ ขนาดวิ่งนี่นะสิบกิโลวิ่งไปกลับหลวงปู่ไม่เคยเหนื่อยนะสมัยก่อนที่เป็นหนุ่มนี่แปลกอยู่นะตั้งแต่อายุสิบกว่าปี ที่นานั้นจะออกห่างจากบ้านสิบกิโลหลวงปู่วิ่งเอา วิ่งอย่างเดียวนะไปถึงสิบกิโลแล้ววิ่งกลับมา ลืมของวิ่งกลับไปอีกสามรอบ อืมไม่มีคำว่าเหนื่อยเรานี่ สมัยก่อนนี่นะ พอมันช่วงรู้รู้สึกว่าเหนื่อยมันจะเป็นช่วง อายุ นี่แหละเริ่มเริ่มนี่แล้วเริ่มป่วยเริ่มอะไรที่บอกว่าเป็นแปลกๆก็เริ่ม นี่แหละอายุสิบเก้าปีนะเริ่มแปลกๆนะ แต่ก็ยังไม่ได้อันนั้นนะแต่ก็ยังไม่ได้เหนื่อยเลยนะ อืมก็ขนาดรถไถไถนาทั้งวันนี่ หมูนั่งแล้วนั่งอีกเราไม่มีคำว่าเหนื่อยนะ ไถรถไถนานี่ตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นปั๊บกลางคืนอีก ไม่ก็เหนื่อย หลวงปู่เป็นอย่างนั้น นี่เรื่องกินเรื่องอะไรก็ไม่ได้มากมายนะเพราะเราไม่ได้กินเหล้ากินอะไรนี่ นี่เรามาเป็นช่วงนั้นแหละช่วงที่เราเป็น ช่วงวัยเบญจเพสนี่แหละที่เราเริ่มมีปัญหา เนี่ยที่ช่วงที่จะก่อนช่วงสิบเก้าปีนี้เรานี่แหละที่เราเราบวชเราเริ่มปวดหัวปวดอะไร ที่บอกว่าเอ๊ะมีแปลกๆเราได้ศึกษาลาเพศนั่นแหละเริ่มที่มีการปรับสภาพของร่างกายช่วงอายุสิบเก้าปีก็คือบวชไม่เต็มอายุ อืม ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่เป็นพระก็เปล่งวาจาว่าเป็นพระไงเรื่องของเรื่องมันเพราะเป็นสามเณรนะ ถ้าจะพูดถึงตามทำตามวินัยเพราะมันยังไม่ถึงอายุยี่สิบปีไง อายุสิบเก้าปี ไม่นับในท้องอีกก็ตามพระวินัยก็มีแต่ว่าภาคปฏิบัติไม่ได้ นั่นนะให้มันเลยไปเถิดนั่นนะ มันหลวงปู่มั่นนี่บวชช่วงบวชเป็นเณรแล้วก็มาบวชเป็นพระอีกในช่วงอายุยี่สิบสองปี นี่เรื่องของเรื่องมัน ที่เราก็เลยเป็นตั้งแต่โน่นแล้ว โอ้เก่งนะไม่มีความว่าเหนื่อยนะเอเรานี่ แต่ก็ไม่เคยเชื่อเรื่องของพวกนี้ อืม มีเราเคยป่วยนั่นแหละป่วยป่วยช่วงอายุยี่สิบห้าปีเริ่ม พอยี่สิบห้าปีนั้นเขาเตรียมตัวจะบวชนะ ไม่เป็นเจ้าเพศนั่น แล้วว่าที่อันนี้ก็พ่อกับแม่อีกละอืมก็สงสารพ่อกับแม่ ตัวนี้แต่ว่าที่หนักที่สุดในการ ออกจะจะอยากบวชหนักที่สุดไปขอพ่อขอแม่นี่ก็คืออายุยี่สิบเก้าปีนะ มันตกเลขเก้านะ จนต้องอดข้าวนะ โอ้ จะบวชแล้วพ่อกับแม่อยู่กับใครแล้วลูกว่านะ เพราะไม่มีใครทำมาหากินให้กับพ่อกับแม่นั้นเราก็อู้หวานดมขมกลืนเรา อืม แต่จริงจะบอกว่าอดข้าวขนาดไปงานนี่พวกลูกน้องนี่ว่าอาจารย์อาจารย์กินข้าวหน่อยนั่งซึม <laughs> อยากบวช ทำวัดนู่นไปแล้วหลบไปแล้วไปทำวัดสวดมนต์ไปนั่งภาวนาแล้วโอ้ไม่เอาทางโลกกินไม่ไม่เอาทางโลกนะ เนี่ย มันถ้าเรียกว่ามันอะไรล่ะมันมันคงสร้างบารมีมาอย่างนั้นนะมันคงไม่ได้สร้างบารมีทางโลกนะ นี่เราเป็นอย่างนั้นนะนี่พูดถึงเรื่องเรื่องวิญญาณของพ่อยกิ เนี่ย พูดถึงการกระทำไง มันเหมือนกับเหมือนกับค้านกันกับที่เราคิดไง ถ้าเราคิดว่าการกระทำนี่มันก็จะได้บุญได้กุศลเนี่ยเราสร้างโบสถ์สร้างศาลาสร้างกุฏิวิหารนี่อุทิศบุญกุศลมีหน้านี่เนี่ย บุญกุศลมีเท่าไหร่ การกระทำด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจสร้างโบสถ์สร้างศาลา หลวงของหลวงปู่นะ เมื่อไปฟังหลวงปู่ล่าเขียนประตูบัดปู่เจ้าก็ บุญกุศลที่สร้างโบสถ์สร้างศาลาช่วยครูบาอาจารย์ บุญกุศลที่อุปถากผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่ บุญกุศลในการทำบุญทำกุศลในพระพุทธศาสนา ในการกระทำดีทุกสิ่งอย่าง ให้รวมลงที่พระนิพพานเห็นไหมล่ะ หลวงปู่เป็นอย่างนี้ ไม่เอามนุษย์สมบัติไม่เอาสวรรค์สมบัติไม่เอาพรหมสมบัติ นี่เอานิพพานสมบัติอย่างเดียว ตอนแรกมันก็ค้านกันนะ ใหม่ๆนี่เพราะว่าเราก็เคยทำบุญมาก็เออปรารถนาความสุขในสุคติภูมิมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติพรหมสมบัติและนิพพานสมบัติมันอยู่บ้านปลายใช่ไหมล่ะพอไปการหลวงพ่อ หลวงปู่ลาเขมประตูท่านเทศชัดเลยเหมือนกับรู้รู้ใจหลวงปู่นี่แหละหลวงปู่นั่งอยู่นั่น อืมไปกับหลวงพ่อประเสริฐเจนร่วมจิตนี่แหละ เออลูกหลานเด็กอีกว่าการสร้างบุญสร้างกุศลนี่ อย่าปรารถนาว่าข้าขอให้ข้าพเจ้า ได้เป็นได้ไอ้ได้สมบัติที่เป็นมนุษย์สมบัติ เทเทพสมบัติ พรหมสมบัติ เห็นไหมล่ะ ให้ปรารถนาสมบัติเดียวตอนนั้นก็คือนิพพานสมบัติ พอตายไปแล้วพอเป็นมนุษย์สมบัติแล้วมันจะไปยึดเงินยึดทองยึดสมบัติต่างๆทำชั่วไปอีกท่านพูดอย่างนี้ พอไปเป็นเทวดาแล้วก็จะหลงในไอ้พวกเทวดาที่มีอายุยืนยาวนาน เกิดทำชั่วในโลกเทวดาก็ต้องตกนรกหมกไหมอีก เป็นพรหมก็เช่นเดียวกันมันไม่ได้เกินกับเทวดาหรอกมันก็ไม่ได้เกินกับมนุษย์หรอก มันก็ไปหลงนั่นแหละเพราะว่ายังไม่เข้าสู่อริยมรรคขั้นต้นโสดาบัน นี่นะที่ว่าเราเคารพหลวงปู่ล่ากินประตูก็เพราะเรานั่งอยู่นั่น พอกลับมานั่งนึกตึกตอง <laughs> เราจะทำได้ไหมมันก็ขวางที่ทางภายในนี่เพราะว่าเอ๊ะเวลาเวียนว่ายตายเกิดอยู่เนี่ยเห็นไหมล่ะมันก็พระพักพระวงศ์มันก็ต้องใช้ใจมันต้องเป็นมนุษย์สมบัติก็ต้องเป็นไอ้อะไรล่ะเมื่อเกิดในไอ้สุคติภูมิมนุษย์สมบัตินี่มันก็ต้องมีเป็นอะไรตระกูลที่ร่ำรวยเป็นเศรษฐีกระดุมพิวบางครั้งก็ว่าไปหรือสถานหรือตระกูลใหญ่ที่เป็นตระกูลที่คนเคารพทั่วประเทศคือเข้าอยู่ในตระกูลราชามหากษัตริย์มันก็คิดไปอย่างนั้นใช่ไหมล่ะ จะได้ปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองปกป้องพระพุทธศาสนาบ้างมันก็คิดไปตามภาษาของผู้มีบุญนั่นแหละผู้มีบุญผู้มีบุญผู้มีบุญแค่นี้ไงแค่หางอื่นไม่รู้เรื่อง